หลักและหน้าที่รองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับท่านพัฒนาการเพลินคิดว่า จะมีส่วนช่วยในการที่จะพัฒนาเมืองเวียงแหงของเราให้มัน ก้าวหน้าต่อไปโดยอาศัย ความเป็นเมืองประวัติศาสตร์อย่างไรครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับผมก่อนอื่นก็แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ชื่อ wittaya chumpukam นะครับเป็นพัฒนาการอำเภอ ในความเป็นจริงของในส่วนตัวผมเนี่ยครับอยู่เวียงแหงนี่3 รอบนะครับ รอบแรกก็ปี37ถึง40รอบที่2คือปี45 45ก็ก่อนครั้งครับ เริ่มศึกษาทางอาจารย์ชัยยงตอนนั้นอาจารย์ชัยยงเป็นศึกษาธิการอำเภออยู่นะครับแล้วรอบสุดท้ายก็มาเมื่อปี51นะครับ ในส่วนที่คำถามที่บอกว่าจะใช้ ในแง่ประวัติศาสตร์เนี่ย พัฒนาเวียงแหงอย่างไรนะครับในส่วนของทาง ตัวผมเองนะครับ ในมีส่วนที่เกี่ยวข้องก็คืองานพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็เอาอาศัยงานวิจัยมีเป็น3 วงครับเป็น3 วงนะ แล้วก็มีงานด้านเอกชนอีกคือของเรามีคาวบอยนะเป็นคาวบอยเป็นเมืองคาวบอยด้วยนะพยายามทำนะครับเพื่อให้คนขึ้นมา ทีนี้ย้อนมาตรงงานวิจัยนะครับ หลักฐาน ตามที่อาจารย์ชัยยงได้นำเสนอไปแล้วเนี่ยมีเยอะมากนะครับ มีเยอะมากแล้วก็มีเป็นวิดีทัศน์ด้วย นะมีเป็นวิดีทัศน์ด้วย ของอาจารย์ชัยยงที่ของโรงเรียนเปียงหลวงมีอยู่ประมาณ 4-5 ตอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางพัฒนาชุมชนและทางอำเภอเนี่ยได้ทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ บ้านเวียงแหงเฉพาะบ้านเวียงแหงนี่มี14 ฐาน แล้วเป็นฐานที่เกี่ยวข้องกับ เมืองโบราณแล้วก็พระนเรศวรอยู่ประมาณ4 ฐานคือ1พระธาตุพระธาตุเวียงแหง พระธาตุเวียงแหงนี่จะเป็นลักษณะเป็นพระธาตุที่ไม่เหมือนใครคือปกติพระธาตุเนี่ย จะเป็นรูปเทวดาหรือเป็นเทพนมนะครับแต่พระธาตุเวียงแหงเนี่ย เป็น รูปลาหู ซึ่ง ท่านมุ้ยบอกว่าพระธาตุที่เป็นราหูเนี่ยจะเป็นพระธาตุของนักรบ ซึ่งมันใกล้เคียงกับทางสมเด็จพระนเรศวร ถ้าไปดูได้นะครับตรงฐานเรียนรู้ตรงนั้นนะครับ
นะครับนี่ฐานเรียนรู้ของพระธาตุ wianghaeng หรือพระธาตุกองมูนะครับ อ๋อประวัตินี้ก็สร้างเมื่อ24959นะครับ ก็เป็นสร้างครอบ วัดเดิมนะครับเป็นวัดร้างแต่วัดร้างเดิมนะก็สร้างมาได้ก็บ่ฮู้นะครับ หาตำนานไม่เจอนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ นี่ครับ พระธาตุ wianghaeng นะครับ ตอนนี้บูรณะใหม่นะครับ บูรณะนี่ก็ ทำความสะอาดโอ้นี่เมื่อก่อนเป็นต้นโพต้นไทรนะครับขึ้น ก็เพิ่งล้มมาได้ประมาณ4 เดือนน่าจะ4 เดือนนะครับ ต้นใหญ่มากสูงมากครับใครจะนึกว่าจะล้มนะครับ ดู อีกทีเดียวก็เพราะว่าฐานข้างล่างกวงโบเลยนะครับ นั่นนะฮะ ดูท่อนมันนะครับ นี่ฮะพระธาตุ wianghaeng นะครับ ลักษณะก็เอียงๆนะครับถ้าเราอยู่ตรงๆนี่ก็เป็นจะเอียงเอียงนิดนึง จุดเด่นของที่นี่ที่ไม่เหมือนใครก็คือตรงนี้ครับ นี่ฮะ พระธาตุส่วนมากก็จะเป็นรูปเทวดาเป็น รูปพระรูป อะไรไปนะครับแต่ที่นี่ไม่ใช่ครับเป็นราหูนะครับ เขาเชื่อกันว่าพระธาตุลักษณะแบบนี้เป็น พระธาตุเกี่ยวกับ การรบนะครับหรือว่า เป็นลักษณะของ เจดีย์ของ นักรบทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าจะให้เกี่ยวข้องกับทาง สมเด็จพระนเรศวรก็เกี่ยวข้องกันนะครับ
และใกล้ๆฐานเรียนรู้ของพระธาตุ wianghaeng จะเป็นพระมาลาที่ท่านกำนันบอกนะครับ นะ
อันนี้ฐานเรียนรู้พระมาลานะครับ ของสมเด็จพระนเรศวรนะฮะ ก็ลักษณะ สูง12 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลาง15นะฮะ เป็นไม้ไผ่ ลงรักปิดทองนะครับ ก็มีประวัติ เยอะแยะนะครับกว่าจะได้มานะฮะ นี้เราไปดูกันดีกว่า พระมาลาครับ มาลานะฮะ โอ้ไม่ค่อยชัดครับ จะถ่ายยังไงให้ชัดเอ่ย นี่ฮะ สวยครับเมื่อก่อนนี้ข้างบนนี่เป็นทองนะครับ หายไปแล้วนะครับ ทองคำจริงๆนะฮะ
แล้วก็เลยจากนั้นก็จะเป็นฐานเรียนรู้ที่ตั้งฐานทัพเดิม เขาเรียกว่าคุ้มเจ้าเมือง คุ้มเจ้าเมืองนะครับ ถ้าขี่อ้อมมาด้านหลังนะครับที่เป็นทุ่งดวนแก้วนะครับทุ่งดวนแก้วจะยาวมากนะฮะ และจะมีคูเมืองรอบเมืองบ้าน wianghaeng นะครับอยู่ประมาณ2 กิโลกว่า นะครับ2 กิโลกว่าแล้วก็ถัดจากคูเมืองเนี่ยจะเป็นคันดินสูงเหมือนกำแพงสูงเท่าหลังคานะครับ20 เมตรนะครับ20 กว่าเมตรนะครับเป็นสภาพเป็นเมืองเลยนะครับ ตรงนั้นนะฮะ
นี่เราอ้อมมาด้านหลังนะครับ สาเหตุที่มาด้านหลังนี่ก็เพราะว่า เราจะให้ดู บริเวณ เมื่อกี้ถ้าด้านซ้ายมือนี่จะเป็นทุ่งดอนแก้วนะครับ ที่เดินทัพของทางทหารทาง ของพระสมเด็จพระนเรศวรนะครับทหารแสนนายนะครับ ก็ต่อเนื่องไปถึงนู่นนะฮะตำบลแสนไหนะฮะ พระธาตุแสนไหนู่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับกับคุ้มเจ้าเมืองนะครับคุ้มเจ้าเมืองก็ เป็นที่ตั้งฐานทัพนะครับ อันนี้ผมจอดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นคูเมืองครับ ตรงข้างล่างนี่ครับ นี่ฮะขึ้นไปอันนี้เป็นคันดินนะครับ สูงประมาณ โอ้ เกือบ20 เมตรนะครับเกือบ20 เมตรรอบหมดเลยนะครับ รอบหมดครับ อันนี้ฐานเรียนรู้ของเมืองโบราณนะครับ เรียกอีกอย่างฐานทัพเดิมนะครับ ประวัติก็ไม่ค่อยแน่ชัดนะครับแต่ข้างหลังก็จะเป็น นี่นะครับบริเวณ โล่งๆนะครับ ทำเลก็จะอยู่ตรงดอนนะครับ ตรงนี้เป็นโรงพักเก่านะครับสถานีตำรวจภูธรกิ่ง นะครับอาคารยังไม่ได้รื้อนะครับ นะฮะ ทำเลก็จะเป็น อยู่บนเนินนะครับ แต่ก็บนเนินบนคันเมืองนะครับ เมื่อกี้นะครับ ด้านซ้ายมือนี่จะมองไปทางเมืองคองนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น ทางปลายอะไรนะครับ
และอีกฐานหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับฐานเรียนรู้นะครับ ก็คือเมืองโบราณ ลักษณะเป็นอิฐเก่านะครับแล้วก็เหมือนลานแท่นประหาร ต้นไม้นี่ใหญ่มากนะครับ เขาเชื่อว่าเป็นเมืองโบราณสำหรับเป็นแท่นประหาร มี ค่อนข้าง ไอ้วัตถุไอ้เป็นอิฐอะไรต่างค่อนข้างสมบูรณ์นะครับก็คงจะแนะนำประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นฐานเรียนรู้เหมือนกันนะครับก็เป็นลักษณะเป็น ประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นโบราณสถาน เป็นความเชื่อเป็นประเพณีของเขานะครับ นี่นะฮะ เชื่อกันว่าเป็นลานประหารชีวิตนะครับ โอ้ยนี่เราเห็นร่องรอยการก่อสร้าง ต้นไม้ใหญ่ปกคลุม นะฮะ มีสองอย่างนะครับมีสองอย่าง ก็มี เสื้อเมืองด้วยนะครับ แล้วก็มีโบราณสถานด้วย นะครับ นะฮะ นี่ครับ ต้นไม้เป็นไงครับ ครึ้มแล้วนะเย็นอากาศบรรยากาศเย็นๆนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นแท่น เป็นอิฐโบราณนะครับ นี่ฮะยังเห็นร่องรอยอยู่นะฮะ นี่ครับอิฐโบราณ เป็นแท่นนะครับ นี่ของจริงนะของจริงนะครับ นี่ฮะเขาเรียกเขาเชื่อว่าเป็นแท่นลานประหารนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ โอ้ย นี่ครับ บรรยากาศเย็นนะครับเย็น
ในส่วนของการพันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้อำเภอเวียงแหงได้ทำประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์ด้วยนะครับ ท่านไปดูได้นะครับเว็บไซต์ก็มี3ตัวครับ นะคือ1เว็บไซต์ของอำเภอเวียงแหงคือ wianghaeng.com ครับ www.wianghaeng.com นะครับ อันที่สอง เป็นงานวิจัยของอาจารย์ขยงโดยตรงเลยนะครับคือ www.naresuanthai.net นะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งเป็น เว็บไซต์ของในสไตล์เอกชนใช้กิจกรรมคาวบอยแนะนำเมืองแหงแต่เนื้อหาก็จะมีเรื่อง เวียงแหงด้วยแล้วก็มีเรื่องของพระนเรศวรด้วยคือเว็บไซต์ cowboywianghaeng.com นะครับ ตรงนี้ก็มีสามเว็บนะครับ ในเว็บนั้นนอกจากมีตัวหนังสือมีภาพให้อ่านแล้ว มีวิดีโอด้วย เป็น YouTube ครับ แล้วก็วันนี้ผมได้จริงๆได้เตรียมมานะครับ เป็นสกู๊ปของพระนเรศวรอยู่ประมาณ5 ตอน แล้วก็เป็นสารเป็นฐานเรียนรู้ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ อีก5 ตอน เดี๋ยวผมมอบให้ทางนี้เลยเผื่อได้เอาไปศึกษานะครับ และก็เผื่ออยากย้อนกลับมาเยี่ยม wianghaeng อีกก็ยินดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ลองเที่ยวไป แดนไกลชายแดนดินแดนแฟนพระองค์ลำทางทิศเหนือนำดาวทองผู้คนต่างคนเจือ มงทางเหนือผ่านเชียงรายเที่ยวพาบ้านลา ผ่านเมกา มุ่งหน้าตามป่าเขา พอถึงเรา ประตู wianghaeng และแต่ผ่านฟ้าเสียงสุดกำแพง บ้าน wianghaeng แดนดินพามาลา หวยหงป่าไผ่มีสิ่งหนึ่งในภาษา เมื่ออยู่ทาง ลงลงไม่พอเพียงแต่หากแค่แห้งงานมุนชนชาวกะเหรี่ยงแล้วเสียงสามคนบ้านไทย บางปอบางท่าบางบรมมาแห่งไหน ทุกคนร่วมใจ ร่วมความใจสุขี แต่จะเทียมต้องตามผู้สันดวงดี สุขีเกษตรกรคนบ้านไทย คุณบ้านจองต้นทางไปตำบลเหนือ บ้านไทยคนเรือมวยไทยไม่หลอกลวง ราชนเผ่า ร่มเย็นเป็นบ้านเพียงหลวงรักสุดตัวแต่แสนได้ที่สะอาดเที่ยวจะถูกไหวฟ้าสุขใจแสนสุขดินแดนแฟนไทยใน wianghaeng รวมรักษาประเพณีให้แข็งแรง มาร่วมแรงร่วมใจรักบ้าน